บรรยากาศจัดเตรียมงานแต่งเนาะครับพี่น้อง บรรยากาศแม่ครัวกินข้าวครับพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บอยู่ อ้ายมาเด้ออ้ายเด้อแซ่บนัวหลาย
แซ่บนัวหลาย โอ้ยพี่น้อง เบิ่งแม่ครัวกินข้าวครับ แม่ครัวกินข้าวแซ่บบ่ มางานหยังมื้อนี้นะ มื้อนี้
วันนี้มางานแต่งจ้า
อ้าวโอ้ยตายแล้ว
เตรียมงานงานแต่งวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่งงานแล้ว โอ้ยแต่งงานแล้วโอ้ยตายไม่รอกันเลย กับเบิ่งพี่น้องแม่ครัวนะครับ มาซอยเห็ด มาหยังก็มื้อนี้นะมางานหยัง
มาซอยเฮ็ดกับข้าวมางานแต่ง
อ๋อ งานแต่งอ้าวโอ้ยแต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วไปเมื่อกี้ก็แต่งงานมาแล้ว ครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะครับบรรยากาศงานแต่งเนาะ บรรยากาศกินข้าว ครับแซ่บบ่ อันนี้แต่งงานหรือยังมางานแต่ง
งานแต่งแต่ยังไม่แต่ง
อ๋อนี่แหละเจอแล้วเจอคนโสด เมื่อกี้เจอคนแต่งงานมา2 คนแล้ว วันนี้เจอคนโสด นี่เป็นบรรยากาศวัยรุ่นครับ วัยรุ่นกินข้าว มื้อนี้เป็นมื้อจัดเตรียมงานเลยพี่น้อง อันนี้หลังจาก ขนโต๊ะเมื่อยแล้วก็มานั่งกินข้าวซะก่อน น้องอาร์ตี้สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอาร์ตี้เจอกันอีกแล้วน้องอาร์ตี้
ตัดออกได้
บ่ตัดออกบ่
บ่ลงได้
อันนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ยังบ่รออยู่เลย
ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับคุณยายนะครับ กะมาซอยงานนะครับมื้อนี้ ซอยงานแต่งหลานครับ กินข้าวเฮือยังนี่แม่เต้ย
กินแล้ว
กินแล้วเนาะแซ่บบ่
แซ่บ
มางานหยังมื้อนี้นะ
งานแต่ง
โอ้ ครับครับ
สบาย
สบายสบายเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศงานแต่งของชุมชน อำเภอวังยางเฮาเนาะครับพี่น้อง ก็สิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อจัดเตรียมงานเนาะครับ เป็นบรรยากาศจัดเตรียมงานนะครับมื้อนี้ ครับพี่น้องก็มา งานแต่งหลานชายพี่น้องก็มาจากบ้านดินดำเนาะ เป็นคุณยายเนาะครับเนาะ ครับ
เริ่มย่องเลยอย่างไร
แซ่บบ่กินข้าวนั่น
โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บ
อ๋อเผ็ด อ๋อเผ็ด ทำไมสัน โอ้หลังจากกินข้าวแล้วก็ มาเตรียมไผ่ผูกแขนเนาะเตรียมงานมื้ออื่น ที่เห็นนี่ที่เห็นเป็นขอดๆนี่นะ นี่แม่กอง เพิ่นขอดเห็นยังเกาะ
ขอดให้มันขวนอยู่ในนี่
โอ
มันจะบ่หนีไปใส่
้ ให้ขวนเจ้าเข่ามาโฮมอยู่ไผ่ผูกแขนนี่
โฮมอะไรไปผูกให้ลูกให้หลานละบาด
ขวนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ให้เข้ามาโฮมกัน อันนี้ก็เตรียมไว้ทั้งนี้ก็เป็นย่ายเตรียมไว้เนาะโอ้ ขอดเป็นปุ่มๆไว้เนาะ โอ้ครับครับ
นี่
ขอดแบบนี้ครับ โอ้ ขอดรับขวัญ ขอดสู่ขวัญ ขอดให้ขวัญเข้ามาหา
มื้ออื่นยังมาบาดบาดถูกขวัญยังไม่เห็น
ผูก ผูกให้อยู่ดีมีแห้งให้ขวัญเจ้ามาโฮม ครับพี่น้องเป็นบรรยากาศ งานแต่งนะครับ ของชุมชนอำเภอวังยางเฮานะครับ กินได้เพื่อนว่า รู้สึกกิน ลอง ยังก็เขาเอิ้นยังก็ จุ ซอยจุเนาะ ยอมอาบัตินี่เนาะ อาบัติบ่
กินของดิบอาบัติเนี่ย
ลอง อันนี้เป็นบรรยากาศพ่อครัวนะครับ พ่อครัว ซอยเนื้อไปน้ำจุไปน้ำครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดสุดยอด อันนี้เป็นประเพณีของอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ของวิถีชาวบ้านอำเภอวังยางเขาเนาะครับ พี่น้องก็มาซอยงานหลายครับวันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของพี่น้องนะครับ เพื่อเตรียมงานที่สิจัดงานแต่งในมื้ออื่นนะครับ พี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาซอยงานนะครับ
หนังวัวค่ะ
หนังวัว
จ้า
โอ้เอาไปเห็ดอย่างเนาะหนังวัวนี่เนาะ
ไปต้มจ้า
โอ้อันนี้เป็นบรรยากาศแม่ครัวนะครับ แม่ครัวที่มาซอยงานแต่งนะครับจัดเตรียมงานมื้ออื่นนะครับ พี่น้อง
เลี้ยงแขกมื้ออื่นค่ะ
ตากล้องก็เว่าพิษเว่าถึกนะครับมือใหม่ครับพี่น้อง เว่าผู้เดียวมันก็เว่าบ่เป็นนี่แหละอันนี้ว่าได้ก็
หนังวัว
อ๋อหนังวัวเอาไว้เฮ็ดสำหรับหยังครับ
เอาไปต้มมันเปื่อยแล้วผสมกับต้มซีนต้มเนื้อมันน่ะนะ
ครับ
ผสมไปเลี้ยงแขกมื้ออื่น
อ๋อเลี้ยงแขกมื้ออื่นเนาะครับ
งานแต่งค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้เป็นบรรยากาศงานแต่งเนาะ
นี่เป็นวันเตรียมไว้ค่ะ
อ๋อครับผม
เจ้ามันหลุด
ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของพี่น้องนะครับ ที่มาซอยงานแต่งมื้อนี้เนาะครับ เป็นบรรยากาศของพี่น้องของชุมชนอำเภอวังยางเฮาเนาะครับ
อีสานเขาจะเฮ็ดแบบนี้
ก็เป็นประเพณีแบบนี้เนาะครับพี่น้อง
แบบ ไอ้เตรียมงานไว้เลี้ยงแขกมื้ออื่น
อ๋อครับผม เอาไปต้มเป็นหนังเข้มเนาะ
แม่นต้มเฮ็ดน้ำ
อ๋อต้มเปื่อยได้บ่
จ้า แม่นต้มเข้มและต้มเปื่อย
ต้มเปื่อย
บ่ได้เฮ็ดหนังเข้มได้
โอ้ถ้าซอยมาแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่นซอยแล้วก็เป็นตอน
ไงเขาบ่เบิ่งหน้าเขาได้เฮาขี้หลาย
ตอนใหญ่แล้วก็กินบ่ได้ตอนน้อยๆต้มมันเปื่อยกินได้
ครับครับ
ต้มหงอีหลีได้จังเปื่อยน่ะ
ครับผม โอ้ขอบคุณหลายๆครับที่มาซอยงานมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับขอบคุณครับ ครับ บรรยากาศแม่ครัวครับ <laughs> มื้อนี้น้องไผ่มาจากไสก่อน โคกศรีสุพรรณ
หลานไผ่เหรอบ่ะ
เออ หลานไผ่ เว้าผิด โอ้ย ขอโทษหลาย
เฮ้ย มันยังบ่อยากเฒ่าเลย
หลานไผ่มาเป็นแม่ครัวนำครับมื้อนี้
หลานไผ่ โตน่ะเป็นปู่เขาแล้ว
บ่ ว้ายตาย เฮานึกว่าเฮาวัยรุ่นอยู่ ไอ้จับกล้องให้แด่ ถ่าย อยากออกกล้อง บ่ได้ออกจักเทื่อ มีแต่หมู่ออก
อ่ะ ถ่ายแบบไหน
ไปแล้วนะแม่ น้ำส้มนี่นะ บ่กินบ่ สิรินให้เสิร์ฟอย่างดีเลยนี่อุ้ม
ใส่เสน่ห์กาค่ะ มันไม่ได้มาที่เราแม่ว่าถือของนะยาย
อ้าว ถือของดีก็ถือค้อน น้องบอส ใบตอง ต้นหอม ทำอะไรกัน วันนี้ทำอะไรกันครับ วันนี้ทำอะไรกันครับ
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรกัน เนี่ย ถามคนนี้หน่อยเนี่ย
ตอบหน่อย ตอบหน่อย นี่ไอช่องดังระดับประเทศนะนี่นะ
ระดับประเทศ ระดับตำบลให้ได้ก่อน
ช่องดังระดับประเทศนะ มาสัมภาษณ์นี่นะ
ระดับตำบลให้ได้ก่อน
ฮะ
ผู้ติดตามจักคนครับ
โอ้ ผู้ติดตาม 1 ล้าน 5
สรุป 150 สรุป 15 คน
สรุป 15 คน ถูกต้องนะครับ